เขานั่งก้มหน้าอยู่ข้างถนน กลางแดดจ้าและเสียงจราจรที่เร่งรีบ ร่างผอมแห้งห่อหุ้มด้วยเสื้อผ้าขาดวิ่นที่ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเขาในโลกอันเฉยชาใบนี้ มือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา กำช้อนเหล็กเก่าๆที่ไว้สำหรับเคาะถ้วยขอเศษอาหารจากคนที่เดินผ่านไปมา แต่นอกจากสายตาดูถูกกับคำพูดเสียดสี ไม่มีใครแม้แต่จะหยุดมอง จนกระทั่ง เธอเดินมา ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกชายตัวเล็กไว้ในอ้อมแขน สวมเสื้อผ้าธรรมดา แต่สายตาเต็มไปด้วยความเมตตา เธอหยุดอยู่ตรงหน้าเขา วางลูกลงอย่างระมัดระวัง เปิดถุงพลาสติกเก่าๆที่พกติดตัวมา แล้วหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนๆส่งให้เขา คุณลุงทานนี่ก่อนนะคะ เสียงเธออ่อนโยนเหมือนลมเย็นในฤดูร้อน เขาเงยหน้ามองเธอ น้ำตาคลอเบ้า มันคืออาหารแรกในรอบ3 วัน เธอไม่พูดอะไรอีก แค่ยิ้มและพาลูกน้อยเดินจากไป แต่สิ่งที่เธอไม่รู้เลยคือ ชายชราผู้นั้นเคยเป็นประธานบริษัทพันล้าน ก่อนจะสูญเสียทุกอย่างจากการถูกหักหลัง และตอนนี้ ลูกชายของเขาซีอีโอหนุ่มไฟแรงระดับโลกกำลังตามหาเขาอย่างบ้าคลั่ง หลังจากบะหมี่ถ้วยนั้น ชายชราเริ่มฟื้นพลังใจ เขานั่งอยู่ตรงที่เดิมอีกวัน เพื่อเฝ้ารอหญิงใจดีคนนั้น เขาอยากรู้ว่าเธอคือใคร และอยากขอบคุณเธออีกครั้ง และวันหนึ่ง เธอกลับมา พร้อมกับเด็กชายในอ้อมแขนและกล่องข้าวเล็กๆ วันนี้หนูทำไข่เจียวกับผัดผักข้าแบ่งให้คุณลุงเหมือนเดิม เขารับไว้ด้วยความซาบซึ้ง แต่ครั้งนี้เขาสังเกตเห็นรอยฟกช้ำบนข้อมือเธอ และดวงตาที่แดงก่ำจากการร้องไห้ แม่หนูเป็นอะไร เขาถามเสียงแผ่ว เด็กชายเงียบ ก่อนจะกระซิบเบาๆ เมื่อคืนพ่อเลี้ยงตีกับแม่ครับ ชายชราใจสั่น ความรู้สึกบางอย่างกระตุกขึ้นมาในอก เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง วันต่อมา เขาเดินไปยังจุดบริการสาธารณะ ขอให้คนช่วยติดต่อกับเลขาของลูกชายเขา เมื่อซีอีโอหนุ่มได้ยินว่า ชายที่ให้กำไลทองคำสลักชื่อพ่อของเขาปรากฏตัว เขารีบเดินทางมาในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง พ่อพ่อยังมีชีวิตอยู่จริงๆเหรอ เสียงของลูกชายสั่นเครือ พ่อพยักหน้า ก่อนจะเล่าเรื่องหญิงสาวผู้ช่วยเหลือเขาในวันที่สิ้นหวังที่สุด เธอเป็นคนเดียวในโลกที่ไม่เมินหน้าหนีความทุกข์ของพ่อ ลูกชายฟังจบ นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า บอกผมว่าเธออยู่ที่ไหน ซีอีโอหนุ่มในสูทมูลค่านับล้าน ยืนอยู่หน้าห้องเช่าแคบๆ มือของเขากำหมัดแน่น ได้ยินเสียงทะเลาะดังออกมา เขาไม่ลังเล ถีบประตูเข้าไปทันที ภาพที่เห็นคือชายคนหนึ่งกำลังเงื้อมือจะฟาดผู้หญิงคนเดียวที่เคยช่วยชีวิตพ่อเขา แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป หยุดเดี๋ยวนี้ เขาเอ่ยเสียงเข้ม แววตาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทั้งห้องเงียบ ชายคนนั้นชะงัก และไม่รู้ตัวเลยว่าอีกไม่กี่นาทีต่อมา เขาจะถูกลากออกจากชีวิตผู้หญิงคนนั้นตลอดกาล เธอค่อยๆหันมามอง เห็นชายแปลกหน้าในสูทหรู กับชายชราผู้เป็นขอทานที่เธอเคยให้บะหมี่ถ้วยหนึ่ง เธอตกใจ แต่ไม่ทันได้ถามอะไร เสียงนุ่มนวลก็ดังขึ้น ตั้งแต่วันนี้ไปคุณไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วครับ ลูกชายของชายชรา ก้มลงคุกเข่า และพูดประโยคที่เธอไม่คาดคิดที่สุดในชีวิต ให้ผมดูแลคุณกับลูกแทนการตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณเคยให้บะหมี่ร้อนๆถ้วยนั้นกับพ่อผมได้ไหมครับ เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเธอด้วยความจริงใจ และเธอ เขานั่งอยู่ในรถกระบะเก่าๆ จอดซุ่มอยู่มุมถนนฝั่งตรงข้ามคฤหาสน์หรู ดวงตาแดงก่ำ เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความริษยา มันเป็นใคร ไอ้คนรวยนั่นเป็นใคร เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงแหบพร่าเหมือนคนใกล้บ้า มือกำพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด ความจริงที่เขาเห็นกับตา เมียเก่าในชุดหรูเดินเคียงข้างกับมหาเศรษฐีหนุ่ม มันกัดกินใจเขาอย่างบ้าคลั่ง เขาไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมให้เธอมีความสุข ในเมื่อวันที่เขาล้ม เธอก็ไม่อยู่ ไม่รอเขา ถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายตีเธอก็ตาม ในใจเขาเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด ถ้าเธอจะขึ้นสวรรค์ ก็ต้องเหยียบศพฉันก่อน เขาตะโกนก้องในรถ ก่อนจะขับออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความแค้นเต็มมอก ในขณะที่อีกฟากของโลก หญิงสาวกำลังใช้ชีวิตใหม่ที่เธอไม่เคยฝันว่าจะได้สัมผัส ห้องนอนหรู อาหารครบ3 มื้อ ลูกชายได้เรียนในโรงเรียนระดับสากล เธอได้ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยส่วนตัวของชายหนุ่ม ทำหน้าที่ดูแลเอกสารเล็กๆ น้อยๆ แต่ความใกล้ชิดในแต่ละวัน กลับทำให้หัวใจเธอเริ่มสั่นไหว เขาไม่เคยมองเธอเป็นแค่คนที่เคยจน แต่กลับให้เกียรติเธอทุกการพูดจา ห่วงใยในทุกท่าที ไม่ว่าเธอจะไอหรือเงียบ วันหนึ่งเขาพาเธอไปที่ระเบียงชั้นบนสุดของตึก ลมเย็นพัดผ่านผมยาวของเธอเบาๆ เบื้องล่างคือทิวทัศน์ทะเลสาบที่งดงามราวภาพวาด คุณเคยมีความฝันไหม เขาถาม เสียงของเขาเงียบแต่ชัดเจน เธอมองออกไปไกล ก่อนจะตอบเบาๆ ตอนเด็กๆ ฉันอยากมีบ้านหลังเล็กๆ ข้างทะเล อยากเปิดร้านขายขนม อยากให้ลูกวิ่งเล่นโดยไม่ต้องกลัวพ่อเลี้ยงจะตี เสียงเธอแผ่วลง แต่น้ำตาเริ่มเอ่อ เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอ อบอุ่น มั่นคง และเธอก็ไม่ได้ดึงกลับ งั้นเรามาสร้างฝันนั้นด้วยกันไหม เขายิ้ม และเป็นครั้งแรกที่เธอยิ้มตอบด้วยหัวใจ แต่ในเงามืด ภัยกำลังใกล้เข้ามา อดีตสามีของเธอไม่ใช่แค่ชายขี้เมาธรรมดา เขามีสายสัมพันธ์กับกลุ่มใต้ดิน และในคืนหนึ่ง หลังจากความสุขดูเหมือนจะเริ่มเบ่งบาน กระจกหน้าต่างก็แตกกระจายจากเสียงปืนดังสนั่น เสียงกรีดร้องของแม่บ้านดังลั่นคฤหาสน์กระจกแตกละเอียดปลิวกระจายทั่วห้องนั่งเล่น หญิงสาวรีบกอดลูกชายแน่น ร่างเธอสั่นระริก ในขณะที่ซีอีโอหนุ่มพุ่งเข้าไปยืนขวางไว้ด้วยร่างของเขาเอง รีบพาเธอกับเด็กออกไป เขาตะโกนใส่ทีมรักษาความปลอดภัยที่กรูกันเข้ามา เสียงปืนยังคงดังขึ้นอีกนัด เจาะรูกลางผนังไม่ห่างจากศีรษะของเขานัก ชายสวมหมวกไอ้โม่งยืนอยู่บนเนินข้างรั้ว ก่อนจะรีบกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วหายตัวไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความโกลาหลและความกลัวที่ยังไม่จาง เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงในไม่ช้า ตรวจสอบปลอกกระสุนและกล้องวงจรปิด แต่คนร้ายมีประสบการณ์ ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ง่ายๆ หญิงสาวนั่งตัวสั่นอยู่ข้างลูกชาย ในห้องนิรภัยใต้ดินของคฤหาสน์น้ำตาไหลไม่หยุด เธอกัดฟันแน่น รู้ดีว่าไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ นอกจากเขาอดีตสามีของเธอ เขาจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะตาย เสียงเธอเบาราวกระซิบซีอีโอหนุ่มนั่งลงข้างเธอ จับมือเธอไว้แน่น ดวงตาของเขาแข็งกร้าว ไม่เหลือความอ่อนโยนอีกต่อไป ผมจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องคุณอีก แม้แต่นิ้วเดียว วันรุ่งขึ้น เขาสั่งทีมสืบสวนตัวระดับนานาชาติ รวบรวมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตสามีของเธอ และในเวลาไม่ถึง 48 ชั่วโมง เขาก็ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่รวมถึงคลิปวิดีโอที่ชายผู้นั้นทำร้ายเธอ หลักฐานการข่มขู่เก่าๆ และแม้แต่เบาะแสการติดต่อกับแก๊งอาวุธเถื่อนในต่างประเทศ เราจะปิดเกมนี้อย่างสง่างาม เขากล่าวกับพ่อ ชายชรายิ้มบางๆ แม้จะไม่ได้พูด แต่ในใจรู้ดีว่า ลูกชายของเขากำลังกลายเป็นชายที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่ในขณะที่แผนของพวกเขากำลังเริ่มต้น ที่อีกฟากหนึ่งของเมือง ชายคนนั้นก็กำลังวางแผนขั้นต่อไป คราวนี้เขาจะไม่ใช้แค่ปืน แต่จะใช้คนใกล้ตัวที่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เป็นสายลับที่แฝงตัวอยู่ในคฤหาสน์นี้มาตลอดแม่บ้านวัยกลางคน ที่ดูเหมือนจะจงรักภักดีต่อคฤหาสน์ผู้คอยชงชาทุกเช้าและเช็ดกระจกหน้าต่างด้วยรอยยิ้ม เธอคือคนที่ไม่มีใครสงสัย ไม่มีใครระแวง แม้แต่ซีอีโอหนุ่มเองก็ยังเคยบอกกับพ่อว่า คุณป้าคนนี้อยู่กับบ้านนี้มานานกว่าใครเชื่อใจได้ที่สุด แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและความเงียบ ในห้องนอนชั้นล่างที่ไม่มีใครเข้าไป ใต้ลิ้นชักที่ล็อกไว้แน่นหนา คือโทรศัพท์เครื่องเล็ก และรูปถ่ายหญิงสาวกับลูกชาย ถูกส่งไปยังเบอร์โทรลับของชายคนหนึ่งในความมืด ข้อความถูกส่งออกไปอย่างเงียบเชียบ พวกเขากำลังวางแผนจะย้ายเธอไปต่างประเทศในอีก3 วัน ข้อความตอบกลับมากลับรวดเร็วและรุนแรง จัดการก่อนวันนั้นอย่าให้เธอรอด ในขณะเดียวกัน หญิงสาวเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง แม่บ้านเริ่มเดินผ่านห้องเธอบ่อยผิดปกติ บางคืนก็ได้ยินเสียงกุกกักหน้าประตู เหมือนมีคนพยายามไขกุญแจ เธอเริ่มไม่ไว้ใจ และตัดสินใจบอกซีอีโอหนุ่มในเช้าวันต่อมา เขาไม่ลังเล สั่งให้ติดกล้องลับภายในห้องของเธอ โดยไม่มีใครรู้แม้แต่แม่บ้าน และในคืนถัดมา เมื่อทั้งคฤหาสน์หลับสนิท ภาพจากกล้องลับเผยให้เห็นแม่บ้านคนนั้น สวมถุงมือเดินมาหยุดหน้าห้องหญิงสาว หยิบกุญแจชุดเล็กออกมาอย่างชำนาญ ไขประตูเงียบๆแล้วแง้มเข้าไปช้าๆ ในมือของเธอคือเข็มฉีดยาขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยของเหลวใส ในจอภาพซีอีโอหนุ่มเบิกตากว้าง เขากระโจนออกจากห้องควบคุมทันที ร่างพุ่งทะลุประตูห้องหญิงสาวเข้าไป ก่อนที่เข็มนั้นจะสัมผัสผิวเธอแม้แต่นิดเดียว เสียงร้องตกใจดังขึ้น แม่บ้านหันขวับ แต่สายเกินไป ทีมรักษาความปลอดภัยวิ่งเข้ามารวบตัวเธอไว้ได้ทัน เธอไม่ขัดขืน กลับหัวเราะออกมาเบาๆ เหมือนทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องตลก พวกคุณไม่มีวันหนีพ้นจากเขาได้หรอก เธอพูดด้วยน้ำเสียงแฝงความบ้าคลั่ง ก่อนจะหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวกอดลูกชายแน่น น้ำตาไหลริน ในขณะที่ซีอีโอหนุ่มยืนข้างๆ มือเขาวางบนไหล่เธอมั่นคง และในใจเขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการตอบแทนอีกต่อไป นี่คือสงคราม และเขาจะปกป้องเธอ ด้วยทุกสิ่งที่เขามี แต่เขายังไม่รู้เลยว่าศัตรูที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ใกล้กว่าที่เขาคิดมากนัก ขณะที่แม่บ้านถูกควบคุมตัวออกไป ซีอีโอหนุ่มรีบสั่งเปลี่ยนระบบล็อกทั้งหมดของคฤหาสน์ เพิ่มบอดี้การ์ดอีก2 เท่า และให้หญิงสาวกับลูกย้ายไปพักในห้องนิรภัยชั้นใต้ดิน ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดของบ้าน เขาไม่ยอมให้อะไรพลาดอีก ไม่แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ในห้องประชุมลับของบริษัท เขาเรียกพนักงานระดับสูงเข้าร่วม แจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับการป้องกันภัยรอบด้าน แต่มีคนหนึ่งที่นิ่งผิดปกติ สายตาเขาเลื่อนหลบทุกครั้งที่ถูกถาม ชื่อของเขาคือทัชชัย ผู้ช่วยฝ่ายข่าวกรองที่บริษัทเพิ่งจ้างเข้ามาไม่ถึง2 เดือน คืนนั้นเอง หลังการประชุมสิ้นสุด ซีอีโอหนุ่มเดินไปยังลานจอดรถ โดยไม่รู้เลยว่ามีเงาลางๆเดินตามหลังมาติดๆ ในมือถือโทรศัพท์ที่เปิดสายค้างไว้ และปลายสาย คือชายคนนั้น อดีตสามีของหญิงสาว ที่กำลังนั่งจิบเบียร์ในห้องเช่าร้าง ยิ้มเย็นๆทุกอย่างเข้าทางหมดแล้ว ทัชชัยพูดเบาๆ พรุ่งนี้เขาจะเดินทางไปที่สนามบินพร้อมหญิงคนนั้น ผมจะปล่อยข้อมูลพิกัดให้คุณเอง เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดปลายสาย ดีมากและอย่าลืมสิ่งที่ฉันสัญญา ถ้าจัดการเธอได้ แกจะได้ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ฉันได้จากเธอ แผนการชั่วร้ายกำลังดำเนินต่อ ในขณะที่หญิงสาว ที่ไม่รู้เลยว่าเธอกำลังกลายเป็นเป้าหมายอีกครั้ง ยังคงพยายามปรับตัวกับชีวิตใหม่ เธอเริ่มวางใจในความอบอุ่นที่ได้รับ แม้ใจจะยังหวาดกลัวอดีตตามหลอกหลอน แต่ลูกชายของเธอ กลับเป็นคนเดียวที่เริ่มรู้สึกบางอย่างไม่ชอบมาพากล เด็กชายวัย7 ขวบ แอบเห็นทัชชัยแอบเข้าไปในห้องแม่ตอนดึก แล้วเดินออกมาพร้อมโน้ตเล็กๆ ที่เขายัดใส่เสื้อ เด็กชายเงียบ ไม่พูดอะไร แต่แอบเขียนข้อความใส่กระดาษ วางไว้ใต้หมอนของซีอีโอหนุ่ม มีคนแอบดูแม่ตอนนอนครับ เขาเอาอะไรไปจากห้องเราด้วย ผมจำหน้าเขาได้ เมื่อซีอีโอเปิดจดหมาย หัวใจเขาหล่นวูบ ทุกอย่างเริ่มกระจ่าง แต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอจะจับทันที เขาจึงวางกับดักเงียบๆ ติดกล้องจิ๋วในรถของทัชชัย และรอให้เขาเปิดเผยไพ่ในมือ คืนถัดมา เมื่อรถของทัชชัยแล่นออกไปในความมืด โดยที่เขาไม่รู้ว่า กล้องกำลังบันทึกเสียงสนทนาระหว่างเขา กับศัตรูที่ต้องการชีวิตของผู้หญิงที่เขารัก รถของทัชชัยแล่นออกไปในความมืด เสียงล้อบดถนนดังแผ่วเบา ในห้องคุมบันทึกกล้องขยับซูมจับภาพชัดเจน แกส่งข้อมูลพิกัดให้เขายัง เสียงอดีตสามีดังทะลุโสต ทัชชัยตอบเสียงเรียบ ผมส่งให้แล้วครับพรุ่งนี้เช้าไม่มีพลาด ดีมาก หลังจากนั้นเอาเธอมาไว้ที่เดิมแล้วเธอจะไม่รอด เสียงปลายสายเย็นเยียบ ก่อนสายจะถูกตัด ซีอีโอนิ่งฟังจบ ลำคอแห้งผาก แต่ในสายเลือดกลับเดือดพล่าน เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที เดินออกจากห้องคุมตรงสู่บันไดวน คืนเดียวกันนั้น ทัชชัยจอดรถหน้าบ้านเช่าของอดีตสามี ยืนนิ่ง มือหนึ่งถือโทรศัพท์ รอคำสั่งต่อไป แต่แล้วแสงไฟสว่างฉายใส่เขาจากด้านหลัง เสียงเข็มขัดกุญแจดังเปรี้ย ตำรวจชุดดำพร้อมอาวุธยืนเรียงหน้า ทัชชัยคุณติดต่อต้องสงสัยคดีข่มขืนคดีที่แล้ว ยังไม่พอยังมีเหตุหมายจับร่วมสนับสนุนให้ฆ่าผู้อื่นอีกด้วย เสียงหัวหน้าชุดสวมกุญแจมือ ทัชชัยอ้าปากค้าง ก่อนถูกลากตัวไป เช้าวันรุ่งขึ้น ซีอีโอพาหญิงสาวและลูกขึ้นรถลิมูซีนคันใหม่ ริมหน้าต่างเปิดเผยแสงแรกของวัน ลมหายใจเธอยาวผ่อนคลายลงเล็กน้อย พวกเขาจะไม่กล้ามาใกล้อีกแล้วใช่ไหม เธอถามซีอีโอยิ้มบาง ไม่ใช่แค่ไม่กล้า ผมได้หลักฐานทั้งหมดส่งให้ตำรวจนานาชาติแล้ว เด็กชายยื่นมือให้แม่ รอยยิ้มเล็กๆทะลุผ่านรอยกังวล รถแล่นผ่านถนนที่เงียบสงบ แต่ในความสงบยังมีเงามืดไม่ได้หลับใหล ในมุมหนึ่งของโลก อดีตสามีสวมผ้าคลุมหน้า นั่งมองข่าวในแท็บเล็ต ภาพทัชชัยถูกจับ และภาพซีอีโอยืนข้างแม่ลูก เขายิ้มเลือดเย็น นิ้วเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ใต้ท้องฟ้าเริ่มฉายสีเทา สงครามของหัวใจและอำนาจ ยังมีเวลาต่อสู้เหลืออีกมาก ภาพข่าวจากหน้าจอแท็บเล็ตสะท้อนในดวงตาเต็มไปด้วยแค้น เขานั่งนิ่งในมุมห้องสลัว รอบข้างมีชายฉกรรจ์รูปร่างใหญ่โตสองคนยืนเฝ้า กลิ่นบุหรี่ในห้องอับลอยคลุ้ง ข้างหน้าคือแผนที่ขนาดใหญ่ ปักหมุดไว้หลายจุด หนึ่งในนั้นมีชื่อของโรงเรียนลูกเธอ วงไว้ด้วยปากกาสีแดง เมื่อมันปกป้องเธอไม่ได้ ก็แค่ให้มันเลือกระหว่างชีวิตลูกหรือชีวิตเธอ เสียงเขากระซิบเบาๆ แต่ชัดเจนและโหดเหี้ยม อีกด้านหนึ่งของเมือง ในบ้านพักตากอากาศหลังใหม่ หญิงสาวกำลังช่วยลูกชายแต่งตัว เตรียมไปโรงเรียนแห่งใหม่ที่ปลอดภัยกว่าเดิม เด็กชายหัวเราะเบาๆ เมื่อแม่จัดทรงผมให้ เธอหัวเราะตาม เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่หัวใจเธอเบาสบาย แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อบอดี้การ์ดเดินเข้ามาด้วยสีหน้าร้อนรน คุณครับ กล้องวงจรปิดด้านหน้าเพิ่งจับภาพรถต้องสงสัยจอดค้างใกล้รั้วบ้านเมื่อคืนครับ ทะเบียนเป็นของรถที่ถูกขโมยเมื่อสัปดาห์ก่อน ซีอีโอหนุ่มที่เพิ่งเดินเข้ามาได้ยิน ชะงักกลางทาง ใบหน้าเปลี่ยนทันทีเป็นเคร่งขรึม เขาหันไปมองหญิงสาว ก่อนจะจับมือเธอไว้แน่น เราต้องออกจากที่นี่ทันที เสียงไซเรนของรถทีมอารักขาถูกเรียกเข้ามาอย่างรวดเร็ว รถกันกระสุนสี่คันเคลื่อนเข้าประชิด พาหญิงสาวและลูกไปอีกจุดปลอดภัย ซึ่งแม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนก็ยังไม่รู้พิกัดแน่ชัด แต่ในขณะที่ขบวนรถออกจากบ้าน ชายลึกลับในชุดฮู้ดสีดำคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนหลังคาบ้านฝั่งตรงข้าม ในมือของเขาถือกล้องสไนเปอร์ ติดเลเซอร์จับเป้า เขายิ้ม แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดส่งข้อความสั้นๆ เป้าหมายเคลื่อนย้ายแล้วกำลังติดตาม ณ ที่ปลอดภัยชั่วคราวในต่างจังหวัด ซีอีโอกับหญิงสาวและลูกชายพักอยู่ในบ้านไม้เงียบสงบกลางหุบเขา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีบอดี้การ์ดเฝ้าอยู่ทุกมุม และมีเครื่องส่งสัญญาณแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวทุกตารางเมตร เธอหันไปมองเขา เห็นแววตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงชายผู้ร่ำรวย แต่คือชายที่พร้อมสู้ทุกอย่าง เพื่อเธอ ฉันควรหนีไปจากคุณ เธอพูดเบาๆ ฉันเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง เขาส่ายหน้า จับมือเธอไว้ ไม่ใช่คุณ แต่เป็นพวกเขาที่จะต้องรับผลจากสิ่งที่ทำ เสียงฟ้าร้องคำราม สายฝนเทกหน่ำใส่หลังคาบ้านไม้ ในความมืดของคืนที่ไร้สัญญาณ เงาหนึ่งกำลังเลื้อยเข้ามาใกล้ประตูรั้วบ้านอย่างเงียบเชียบบอดี้การ์ดที่เฝ้าอยู่หน้าประตูหันขวับทันที มือกำปืนแน่น แต่ไม่ทันได้ลั่นไก เงานั้นก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงปังดังสนั่น ร่างของเขาทรุดลงกับพื้นเลือดไหลรินจากหัวไหล่ กล้องวงจรปิดแจ้งเตือนภายในห้องพัก เสียงไซเรนเงียบแต่วิบวับ ซีอีโอหนุ่มลุกพรวด คว้าปืนจากลิ้นชัก สั่งการให้ทีมรักษาความปลอดภัยเข้าสู่โหมดฉุกเฉินทันที ปิดไฟทั้งหมด พาเธอกับลูกลงไปในห้องนิรภัยใต้ดิน เขาพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด หญิงสาวกอดลูกไว้แน่น วิ่งตามเจ้าหน้าที่ลงบันไดลับที่ซ่อนอยู่ใต้พรมหนา ภายนอกบ้าน ฝนยังตกหนัก เสียงฝีเท้าของบุคคลแปลกหน้าเคลื่อนไปตามระเบียง ราวกับรู้ดีว่าใครอยู่ห้องไหน มือปืนในชุดดำเปิดแผนผังบ้านจากอุปกรณ์พกพา ก่อนชี้ไปยังตำแหน่งห้องใต้ดิน เขากระชับมีดสั้นที่เหน็บไว้ข้างขา และเริ่มถอดแผ่นไม้ที่ปิดทางเข้า แต่ยังไม่ทันที่เขาจะเปิดทางได้สำเร็จ เสียงปืนดังเปรี้ยงสนั่นกลางความมืด ร่างของเขาถูกยิงทะลุจากด้านหลัง ก่อนจะทรุดลงโดยไม่ทันร้องสักคำเดียว ซีอีโอเดินออกมาจากเงามืด ควันจากปืนยังลอยกรุ่น เขาเดินไปดูร่างนั้นอย่างช้าๆ พลิกหน้ากากของศัตรูขึ้น และสิ่งที่เห็นทำให้เขาชะงัก ชายตรงหน้าคือหนึ่งในอดีตลูกน้องของพ่อเขาเอง คนที่หายตัวไปเมื่อ 5 ปีก่อน พร้อมกับเอกสารลับบางอย่างของตระกูล แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ฝ่ายมันตั้งแต่ต้นคือพึมพำ สายตาเริ่มประมวลแผนการบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เขากลับเข้าไปในห้องใต้ดิน หญิงสาวโผล่เข้ากอดทันที เขามาแล้วใช่ไหม เสียงเธอสั่น เด็กชายก็เริ่มร้องไห้ ใช่แต่ผมจัดการได้ เขาตอบเบาๆ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ทำไมถึงมีคนจากครอบครัวเขาเกี่ยวข้อง และถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความแค้นของอดีตสามีเธอ แต่เป็นแผนล้มทั้งตระกูลของเขาล่ะ เงามืดไม่ได้มีเพียงด้านนอกอีกต่อไป แต่มันเริ่มไหลลึกเข้ามาในสายเลือด และรากของเขาเอง เสียงฝนค่อยๆจางหาย เช้าวันใหม่ทอแสงผ่านม่านหมอกเหนือหุบเขา หลังคืนที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภายในบ้านไม้เงียบสงบ แต่หัวใจของทุกคนในนั้น ยังเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ซีอีโอหนุ่มนั่งเงียบอยู่บนระเบียง ในมือเขาถือแฟ้มข้อมูลลับ ที่ค้นพบจากร่างของชายลึกลับเมื่อคืน ด้านในมีเอกสารเก่า ที่บ่งชี้ถึงการสมรู้ร่วมคิดของสมาชิกบางคนในตระกูลของเขา เพื่อกำจัดทายาทตัวจริง และยึดอำนาจบริษัท เขาหลับตา หายใจลึก ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เหมือนตัดสินใจได้แล้ว บ่ายวันนั้น เขาพาหญิงสาวและลูกชายกลับเข้าสู่เมือง แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้ถูกล่าอีกต่อไป เขาจัดแถลงข่าวใหญ่ เปิดโปงเบื้องหลังทั้งหมด พร้อมหลักฐานแน่นหนา และประกาศแต่งตั้งหญิงสาว เป็นหัวหน้าฝ่ายมูลนิธิใหม่ ที่ตั้งขึ้นเพื่อดูแลคนไร้บ้านและผู้ด้อยโอกาส สื่อมวลชนพากันตกตะลึง จากหญิงสาวธรรมดา กลายเป็นหญิงแกร่งผู้ยืนข้างซีอีโอระดับประเทศ เด็กชายยืนยิ้มข้างแม่ ภาพครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ ในชื่อเรื่องว่า จากชามบะหมี่สู่โชคชะตาที่เปลี่ยนชีวิต อดีตสามีเธอถูกจับในที่สุด หลังพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ และชายผู้ทรยศในตระกูลของซีอีโอก็ถูกฟ้องร้องตามกระบวนการ เมื่อทุกอย่างจบลง บ้านหลังใหม่ถูกสร้างขึ้นริมทะเล ที่ที่มีเพียงลมอ่อนแสงแดดอุ่น และเสียงหัวเราะของลูกชาย คุณเคยบอกว่าผมช่วยชีวิตคุณ ซีอีโอพูดในเย็นวันหนึ่งขณะยืนมองพระอาทิตย์ตก หญิงสาวยิ้ม แต่ความจริงคือคุณต่างหากที่ฉันช่วยไว้ จากชีวิตที่ไม่มีหัวใจ พวกเขาหัวเราะ และเดินจับมือกันท่ามกลางแสงสุดท้ายของวัน จากชายขอทานอดอยาก สู่การได้พบกับผู้หญิงธรรมดา ที่มอบทุกสิ่งให้เขาโดยไม่รู้ตัว และเมื่อเธอให้เพียงชามบะหมี่ในวันนั้น วันนี้เขาตอบแทนเธอ ด้วยทั้งชีวิตของเขาเอง